สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแตงจะมาทำเมนูนมหมีปั่นให้เพื่อนดูนะคะ แตงจะมาสอนวิธีทำกันอย่างละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าแตงได้สูตรมาจากพี่ที่รู้จักนะคะ เขาเปิดร้านขายน้ำร้านเขาดังมากนะคะ แล้วก็เมนูนมหมีปั่นก็เป็นเมนูที่ขายดีประจำร้านนะคะ เขาสอนแตงมาแล้วก็เขาอนุญาตให้แตงนำมาทำคลิปให้เพื่อนดูด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะคะ ทำยังไงให้อร่อยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะในการใช้นมหมีนะคะ เขาบอกว่าจะต้องใช้เป็นนมหมีสีเหลืองเท่านั้นนะคะ ถึงจะมันอร่อย เพราะว่าถ้าเป็นสีชมพูหรือว่าสีฟ้าจะเป็นสูตรพร่องมันเนยก็จะปั่นแล้วไม่อร่อยนะคะ สูตรนี้นะคะจะไม่ใช้ครีมเทียมไม่ใช้คอฟฟี่เมทนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันนะคะ แกะมานะคะ แล้วก็ใช้นมหมี 1 กระป๋องนะคะ เทไปทั้งกระป๋องให้หมดเลยนะคะ เคล็ดลับคือไม่ต้องนำไปแช่เย็นนะ เพราะว่าถ้าแช่เย็นเวลาเราใส่นมเขาจะไม่ละลายนะคะ แล้วก็ใส่ตัวข้นจืดนะคะ แตงใช้เป็นคาร์เนชั่นนะคะ เห็นที่ร้านพี่เขาใช้คาร์เนชั่น ตัวข้นจืดนี้จะใช้ปริมาณ 40 ml นะคะ ประมาณนี้นะคะ 40 ml เทใส่ลงไปเลยค่ะ มาถึงตัวข้นหวานนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เรามีตัวนี้ในตู้เย็นก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ ข้นหวานจะใช้ในปริมาณ 50 ml นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าสั่งปกตินะคะ อย่างเช่นลูกค้าบอกว่านมหมีปั่น 1 แก้ว เราก็ชงตามสูตรก็คือข้นหวาน 50 ml แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบหวานน้อย เราก็จะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ 35-40 ml นะคะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งบอกว่าเอาหวานเยอะ เอาหวานหวานหน่อย เราก็ใส่ข้นหวานในปริมาณ 50 ml เท่าเดิม แล้วก็เพิ่มคาราเมล น้ำเชื่อมคาราเมลนะคะ ไปอีก 20 ml นะคะ ในกรณีปั่นนะคะ ถ้าไม่ปั่นก็สูตรมันก็จะลดลงอีกนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นมหมีก็คือเขาจะกินแบบปั่นนะคะ ก็จะใช้สูตรนี้ เดี๋ยวแตงจะสรุปสูตรให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขึ้นให้ดู อันนี้ 50 ml ก็นิดหนึ่ง เกือบเต็มแก้วนะคะ 50 ml ค่ะ ก็ใส่ลงมาเลย พี่เขาบอกว่า ถ้าใครจะใส่ผงปั่นไปสัก1ช้อนชาก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ปั่นขายนะคะ เราก็เลยไม่มีผงปั่น เพราะฉะนั้นไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสม เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนการปั่นนะคะ อันนี้เป็นสูตรใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เป็นแก้วมาตรฐานที่ร้านขายน้ำส่วนใหญ่ใช้กันนะคะ 22 ออนซ์ ใส่น้ำแข็งพูนอย่างนี้นะคะ 1 แก้ว ใส่พูน 1 แก้วแล้วก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ นมที่เราชงกันค่ะ นำไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบ เนียนๆนะคะ เครื่องปั่นนี้แตงสั่งมาจาก Shopee นะคะ ใช้ดีมากค่ะ ให้ดูเนื้อนะคะ แต่ก็จะ เทให้เพื่อนดูนะคะ เห็นไหมคะ ในปริมาณที่พอดีเป๊ะนี่นะคะ ได้พูนๆอย่างนี้แล้วก็ ถ้าเพื่อนมีคาราเมลก็ราดคาราเมลข้างบนได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ สามารถนำไปทำขาย ถ้าเพื่อนที่มีร้านน้ำอยู่แล้วก็นำไปเพิ่มเป็นเมนู ประจำร้านใหม่อีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่นะคะ เวลาทำขายก็ลอกตัวฉลากที่ข้างกระป๋องนะคะ เขาจะลอกง่ายมากนะคะ เนี่ยแตงลอกแล้วก็เอามาพันแก้วมันก็จะดูแบบ ดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะ